ฮ่าฮ่าฮ่า คุณชายเจ้าวันแรกที่เปิดร้านก็ได้เงินจองโต๊ะมา400กว่าตำลึง วันเดียวก็คืนทุนแล้ว อยู่ในความคาดหมายแล้วล่ะ ผ่านด่านไปได้อย่างราบรื่น ใช่แล้วแม่นางหมามารอคุณชายอยู่ข้างล่างแล้ว ท่านต้องลงไปกับข้าด้วย อุตส่าห์เชิญมาถึงที่จะไม่เจอหน้ากันสักหน่อยก็คงไม่ได้ คุณชายเจ้าอายุยังน้อยกว่าข้าอีกละมั้ง สวัสดีคุณชายเจ้า อย่าคุยเรื่องบทกวีนะ สวัสดีแม่นางมา เออ เออ เพิ่งเจอกันครั้งแรกไม่ควรจะคุยกันลึกซึ้งนัก อีกอย่าง มีก้างขวางคอ นี่มันก็มืดแล้ว แม่นางมารีบกลับเรือนเถอะ ได้ เชิญขอรับ การปล่อยให้แฟนคลับที่เป็นสาวงามอยู่ข้างกาย ก็เหมือนกับการวางระเบิดเวลา แต่ร้านอาหารเพิ่งเปิดใหม่ๆ ยังต้องให้นางช่วยสร้างกระแสความนิยม ใช้งานนางแค่เดือนเดียวก็พอ อาจ้า ทายสิว่าพ่อใคร ทายไม่ออก เจ้าโง่ พ่อเองไง พ่อดื่มเหล้ามางั้นเหรอ พ่อวุ่นอยู่กับการเรียนถึงขนาดที่ไม่ได้มาฉลองร้านอาหารใหม่ของลูกเลย คืนนี้พ่อจะเลี้ยงฉลองมื้อใหญ่ให้ลูก ใครไม่เมาถือว่าเป็นหมา ท่านอา คืนนี้ยังต้องอ่านตำราอย่างหนัก ถึงแม้ว่าข้าจะคืนตำแหน่งแล้ว แต่ก็ยังคงหาเวลามาคุมท่านอยู่ โปรดช่วยกระตุ้นเตือนเขาต่อไปด้วยนะ ข้าเหนื่อยเหลือเกิน จนกว่าจะถึงวินาทีสุดท้าย ห้ามทิ้งความหวังโดยเด็ดขาด หากท่านยอมแพ้การสอบจองหวนก็จะจบสิ้น หลานชาย ข้าอยากสอบจองหวน ฉากนี้ทำไมคุ้นๆ เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนวะ หรือว่าจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ ไม่กี่วันต่อมาในเช้าวันหนึ่ง เบื่อเบื่อจะแย่ มีแต่คนน่าเบื่อไปหมด มองไม่ทั่วล่า มีแต่คนแบบว่า คนไร้ความสามารถ คนไร้ความสามารถ มีแต่เขา คุณชายเจ้า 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 หนวกหูเฟ้ย จะให้คนหลับคนนอนบ้างไม่ได้หรือไง เจ้าเป็นใคร ข้ามาหาคุณชายเจ้าหาว ข้านี่แหละ ไม่น่าเชื่อหนุ่มขนาดนี้เชียว อายุน้อยกว่าข้าอีก ข้าต้องพิจารณา ข้าขอพินิจวิเคราะห์ดู มีท่าทีสง่างามดังเซียนจริงๆด้วย ไม่ผิดตัวแน่ หวังอู่หยางศิษย์ขอ คารวะท่านอาจารย์ หวังอู่หยางข้าจำไม่ได้ว่าเคยรู้จักเจ้า อาจารย์อะไรกัน เจ้าเข้าใจผิดแล้วมั้ง วันนี้เป็นวันแรกที่ศิษย์อาจารย์ได้พบกัน หลังจากที่ศิษย์ได้อ่านผลงานชิ้นเอกทั้ง6ของท่านอาจารย์ ก็ตัดสินใจที่จะกราบท่านเป็นอาจารย์แล้วขอรับ